สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ปกติแล้วเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของแพรวซันเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่า เรื่องของแพรวซันเนี่ยคือเราติดตามเขามานานจนกลายเป็นความชอบแล้วก็เห็นพัฒนาการของเขามาโดยตลอดนะครับวันนี้ขอเปลี่ยนบทบาทใหม่บ้างนะครับเราจะ ให้ความรักนะครับแล้วก็ เจ้าตัวศิลปินเนี่ย ก็เป็นคนที่ทำให้พวกเรามีความสุขได้เช่นกันนะครับโดยการที่นำเพลงมาร้อง ซึ่งมันเป็นเพลงที่เพราะมากๆแล้วเราก็เห็นว่า ผู้ชายคนนี้คืออนาคต ส่อแววดังแน่นอนนะฮะ เบิ้ลปทุมราชนะครับ ไอ้ดูพูดตรงๆเลยนะ ร้องเพลงคู่กับไอ้แมนเนี่ย เสียงไม่ห่างกันเลยนะครับเสียงแบบไม่มีใครจมใครไม่มีใครดีไปกว่าใครเลยเพราะว่าสองคนเนี่ยเขาร้องเพลงด้วยกัน ไม่มีใครดีไปกว่าใคร ทุกอย่างคือลงตัวตามสไตล์ใครสไตล์มันนะ เรื่องของประวัติ บางคนเนี่ย ก็ไปทำการหาข้อมูล research กัน ซึ่งถ้าใครไม่ได้ รับรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัตินะครับมาฟังสิ่งที่ผมพูดได้นะในเรื่องของประวัติของไอ้แมนเนี่ย ประวัติไอ้แมนหรือปลายฟ้า นะครับที่เขาเอาร้องเพลงชื่อเนี่ยเนาะก็คืออภิสิทธิ์พงษ์ นวลบุญมานะครับคือเป็นนักร้องจากจังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นเนี่ยคือคนหน้าตาดีเยอะนะแล้วก็ มีคนที่มีความสามารถเยอะ แต่ทำไมก็งงตรงที่ว่า เดี๋ยวมีหลายคนมาฟังแอดพูดอ่ะ แอดก็เอาแต่ขอนแก่นนั่นแหละไม่เอาจังหวัดอื่นบ้างจังหวัดอื่นหน้าตาดีๆก็มีความสามารถดีๆก็มีอ่ะก็ใช่แต่เราไม่ค่อยเห็นไงส่วนใหญ่เราจะเห็นออกสื่อก็จะมีแต่ขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงณเดชน์เวียร์ ศุกลวัฒน์ทุกคน เฮ้ยนี่มันขอนแก่นทั้งนั้นเลยนี่หว่านะครับ เนี่ยไอ้แมนก็ขอนแก่น คือมาจากจังหวัดเนี่ยแล้วจังหวัดเนี่ยมันมีอะไรดีซึ่งมีคนตั้งคำถามแล้วแล้วสรุปก็คือ มันดีจริงๆไม่ใช่ดีที่ว่าแวดล้อมขอนแก่นมันดีอะไรขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าคนที่เขาแบบไปอยู่ด้วยกันนะสอง ผัวเมียสามีภรรยานะครับเวลาเขาแบบอยู่ด้วยกันเขาผลิตลูกกันมาเนี่ยทำไมลูกหน้าตาดีมากๆแล้วก็ดูดีทุกคนเลยแทบทุกคน แล้วส้มตำอร่อยมากจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึงจังหวัดอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจเนาะเพราะว่าอันเนี้ย เราพูดถึงขอนแก่นก่อนนะครับ ก็คือไม่ว่าจะ ร้องเพลงนะครับหรือ ไปเรียนกาฬสินธุ์ น้องเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ เล่นดนตรีได้หลายประเภทไม่ว่าจะพิณแคน โหวดกีตาร์ต่างๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นนักร้องนำทำให้น้องเข้าสู่การประกวดในรายการทีวี เนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่ฮิวใจที่สุดแล้วคือการนั่งรับชมรายการที่เราชอบอะและเราฟังเสียงนักร้องที่มีคุณภาพซึ่งเขาบอกว่ามันคือเหมือนกับ อะไรนะคือเพชรใช่ไหมฮะเพชรที่ตกอยู่ในโคลนตมอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตของเขาอะเคยพลิกผันจาก หนี้สิน และครอบครัวเป็นล้านบาทเลยนะครับ เขามีหนี้ ก่อนที่จะมีผลงานโด่งดังอย่างปลายฟ้าเนี่ยน้องมีชื่อเสียงจากการเข้าร่วมรายการไม่หมดหนี้มหาโชครู้จักหรือเปล่าครับแอดดูคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะเกี่ยวกับเรื่องของรายการที่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเรียกน้ำตาคนได้อะแล้วก็เป็นรายการที่ทำให้คนดูเนี่ยล้นนั่นก็คือไม่หมดหนี้มหาโชค และเป็นแชมป์ถึง25สมัยครับโอ้25คือปังมาก ดีมากเก่งมากสร้างประวัติศาสตร์คว้าแจ็คพอต 100,000 บาท ได้ถึง2ครั้งนะครับท่านผู้ชม ได้ถึง2ครั้งเลยนะ แล้วก็มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองเช่นเพลงฮอยขี้ฐานข้างเถียงแต่ไม่เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงเท่าไหร่นัก ชีวิตของเขาเนี่ยเคยพลิกผันจากหนี้สินครอบครัวเป็นล้านนะ แต่เส้นทางของศิลปินเนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาใหม่ปุ๊บคุณสามารถเป็นนักร้องดังแบบก้องแบบเบิ้ลแบบคนอื่นๆได้เลยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันเกิดจากการยอมรับของคนในสังคมแล้วก็ คือคุณต้องมี character คุณต้องมีความ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้ คนอื่นมองว่าเฮ้ยคุณทำไมมันเก่งหลายรอบด้านจังวะมันมีอะไรที่เป็นจุดดึงดูดมี charisma อะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ เส้นทางศิลปินมันไม่ง่ายจริงๆครับหลายซิงเกิลที่ปล่อยไปเนี่ยมักจะเป็นที่ไม่รู้จักเท่าไหร่แต่แมนเนี่ยเขาไม่เคยท้อนะและไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง มีโอกาสเนี่ยได้อัดรายการที่ Workpoint ร่วมกับศิลปินรุ่นพี่หลายคนเลยนะครับทั้งให้คำแนะนำอย่างดีหนึ่งในนั้นก็คือพี่ก้องห้วยไร่นะครับที่มี ข้อความนะครับเป็นไวรัลคุยกันว่าต้องรักเมียนะต้องดูแลเมียให้ดีอะไรประมาณนี้นะ <laughs> มันก็เลยมีภาพหลุดออกมามีคลิปที่ไลฟ์สดที่น้องเนี่ยร้องเพลงแล้วน้องเปิดตัวแฟนไง เปิดตัวแฟนแท้ๆของน้องคือแฟนที่คบกันแท้ๆเลยทำให้แฟนคลับผู้หญิงบางกลุ่มเนี่ยเกิดอาการงอน <laughs> นะครับจะงอนไปทำไมนี่เมื่อเขาเป็นศิลปินเขาก็ต้องเจอเนื้อคู่ของเขาอยู่แล้วนะไม่ต้องงอนเขาส่งเสริมน้องเข้าไปท่านผู้ชมส่งเสริมไอ้แมนอะเต็มที่ไปเลยนะ ก็จะเป็น EP แรกแหละที่แอดพูดถึงไอ้แมนเนี่ย EP เนี้ยนะฮะเพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราติดตามแพรวพราวซันแล้วเราจะติดตามไอ้แมนอีกคนหนึ่งจะเป็นอะไรไปในเมื่อน้องเขาเก่งนะครับแล้วบวกกับหน้าตามันหล่อด้วยนะ แล้วก็ ก้องห้วยไร่เนี่ยอย่างที่บอกก็คือสายฮา นะฮะแต่เป็นคนจริงใจแล้วก็เป็นคนที่ทุ่ม ให้หมดใจคนแบบนี้คบไว้ดีมากๆนะครับดีมากๆอยู่ที่เราทำตัวอย่างไรวงการบันเทิงพี่เขาก็แนะแนวใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีตลกทะลึ่งตามภาษา ผู้ชายคนนี้นะครับตามภาษาใครอ่ะก้องห้วยไร่นะ ช่วงนี้เพี้ยนๆครับช่วงนี้แบบอองๆไงก็ไม่รู้แอดดิวเนี่ยนะ หลงลืมบ่อยมาก ก้องห้วยไร่เนี่ยเขาก็เป็นคนเก่งมีความสามารถเพลงดังก็เยอะนะครับชอบเพลงนาคีอ่ะก้องเสียงดีมากนะครับแต่ เพลงที่เป็นจุดเด่นนะที่ ได้รู้จัก ก้องห้วยไร่นะครับ ก็เป็นเพลงอีหยังอะไรนะแบบ อะไรอะสักอย่างอะ บ่มีอีหยังมาพังทลายความฮัก อะไรของสองคนได้อะไรใครรู้ชื่อเพลงบอกทีนะเพลงนาคีหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้แล้ว การที่นะครับทำให้ได้รู้จักก้องห้วยไร่ทำให้น้องได้มีโอกาสทำเพลงร่วมกับเบิ้ลปทุมราช อันนี้หมายถึง ไอ้แมนเนาะเขาก็มีโอกาสได้ทำกับเบิ้ล ที่ผลงานตอนนี้คือใช้เวลายาวนานถึงครึ่งปีกว่าจะปล่อยเพลงอย่างปลายฟ้า ซึ่งปลายฟ้าเนี่ยดังมากใน ตามสื่อโซเชียลมีเดียนะครับเบิ้ลปทุมราชแต่งสดๆในรายการของไรเดอร์นะครับของซองไรเดอร์เนาะและสุดท้ายเลือกแมนมาร่วมร้องด้วยกันจนโด่งดังในปัจจุบันนี้ ทุกอย่างมีเวลาของมันจะโด่งจะดังใช่อยู่กับมันแค่วันเดียวไอ้แมนเนี่ยเขาทุ่มเทแล้วก็หมั่นพัฒนาเจ้าของขึ้นมานะครับอยู่หลายปีพอสมควรน้องจึงมีวันนี้ เมื่อวานก็คือเปิดตัวแฟนไปเมื่อวานหรือเมื่อลืนนะฮะทำเอาสาวๆอกหักไปครึ่งประเทศ <laughs> นะแต่ผมขอยกย่องว่า โตแมนสุดๆมากแล้วน้องสมชื่อคักขอให้เป็นที่รักของแฟนเพลงตลอดไปจริงๆการเปิดตัวแฟนเนี่ย นะครับมันแสดงให้เห็นว่าเราคือลูกผู้ชายมากเราให้เกียรติผู้หญิงแล้วในมุมเล็กๆของผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าเขาน้อยใจนะที่ไม่ให้เขามีตัวตนในสิ่งที่เขาทำให้เธอทุกๆอย่างเพราะว่า แฟนเนี่ยกำลังจะดังนะครับน้องแมนเนี่ยกำลังจะดังเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ลึกๆผู้หญิงอ่ะเขาก็อยากให้เปิดตัวแต่เขาก็แก้เขินบ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยการไม่กล้าออกกล้องไม่อยากให้แมนเนี่ย เสียการเสียงานอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเมื่อก่อนอ่ะที่ ตึกช่องน้อยสีอะครับเขาก็ไม่อยากให้ดาราเปิดตัวแฟนคล้ายๆกันแต่ยุคนี้มันเป็นยุคที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาและไม่โกหกตอแหลนะครับยุคนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนยุคนี้ไม่ได้สร้างภาพครับยุคนี้คือ real story ใช้ชีวิตแบบจริงๆและมีแฟนจริงๆและก็รักแฟนคลับจริงๆดีมาก็ดีกลับร้ายมาไม่สนใจเดินหน้านะครับนี่คือสิ่งที่น้องแมนกำลังประสบพบเจอ และที่สำคัญที่สุดที่เป็นไฮไลท์นะครับนักร้องหนุ่มคนนี้ไม่ใช่มีดีแค่อย่างที่บอกไปก็คือเล่นกีฬาเล่นกีตาร์ดีดพิณนะครับเล่นดนตรีร้องเพลงได้ทั้งสตริงทั้งหมอลำทุกอย่าง มันมีเรื่องของสรีระเข้ามาทำให้สาวๆในกรี๊ดไม่หยุดนั่นก็คือเรื่องของซิกแพค <laughs> นะครับซิกแพค6แพ็ค6แพ็ค ก็คือว่าน้องเนี่ยเขาก็เข้ายิม นะ น้องแมนเนี่ยเข้ายิมแล้วก็เล่นยิมอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้สุขภาพน้องดีขึ้น ถูกไหมเมื่อน้องสุขภาพดีขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งทำให้สาวๆแล้วก็ เหล่า LGBT หรือกลุ่มอื่นๆเนี่ยชอบในตัวน้องในความเท่ในความแมนและในความ fierce ความหุ่น lean แบบนี้นะฮะ นะเดี๋ยวให้ไปปะทะกับเมกอภิสิทธิ์ดีไหมเมกอภิสิทธิ์คือแบบว่าโอ้โห ไม่เบานะนั่นก็ไม่เบาเหมือนกันนั่นก็แบบว่าโอ้โหพลิ้วไหวนะถอดเสื้อร้องเพลงนะครับคือมันร้อนมันฮ้อนมันฮ้อนน้องแมนเอาบ้างนะ จะได้มีกระแสเขาบ้างนะครับเพราะตัวนี้ก็เลื่อนไปที่ไหนก็เจอแต่น้องแมนเต็มไปหมดเลยเนาะอ่ะพักข่าวแพรวพราวซันให้นางไปพักผ่อนบ้างนะทัวร์ลงเยอะมาก <laughs> นะมาเปลี่ยนไปดู ไอ้แมนบ้างนะ จะได้รู้ว่า ศิลปินสมัยนี้มันก็จะมีความหลากหลายกันไปนะมีความหลากหลายมีความชัดเจนในรูปแบบของการใช้ชีวิตก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องอยู่กันแบบเฟกๆอยู่กันแบบตรงๆอยู่กันแบบว่าเปิดๆไปเลยคือถ้าคุณไม่เปิดแฟนตอนนี้คุณจะไปเปิดตอนไหนถูกไหม <laughs> นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับสวัสดีครับ